สวัสดีทุกคนยามดึกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ ผีล่าหัว ระวัง ถ้าผีมันออกล่าหัวเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ มันจะยังไม่กลับ จนกว่ามันจะได้หัว จุดชมวิวชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต เป็นศูนย์รวมเหล่าคู่รักที่มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกัน แต่เมื่อพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว บางคนอาจได้เจอบางสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน เรื่องราวต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ผมและแฟนเนี่ยได้ลาพักร้อนไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน เราก็จองตั๋วเครื่องบินไปในช่วง low season ฮะ เพราะว่าค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันถูกกว่า โรงแรมก็ถูกแสนถูกเลยครับ ผมได้ voucher ฟรีมาจากญาติก็ยิ่งถูกเข้าไปอีกเพราะว่าพักฟรีเลยทีนี้ เราเช่ารถจากสนามบินนะฮะ ก็เป็นรถที่แบบค่าเช่าประมาณ เจ็ดร้อย บาท รวมประกันทุกอย่างและเช่า สอง วัน ก็ขับเข้าตัวเมืองไป เช็คอินโรงแรมเสร็จสรรพตกเย็นครับผม เราก็ไปที่จุดชมวิวฮะ ที่ที่ใครๆก็ต้องมาเยือนสักครั้งในชีวิต ผมและแฟน ระหว่างที่กำลังเดินทางไปที่นั่นนะครับ ก็ได้มีปากเสียงกันเล็กน้อย ก่อนที่เราจะแยกกันเดินขึ้นไปที่จุดชมวิว เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วนะ ก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน ผมเองได้หยิบกล้องครับ แล้วก็เดินตามไปถ่ายรูปวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามนะ แล้วก็พยายามชวนแฟนคุย ซึ่งขณะนี้กำลังงอนเต็มที่ โดยที่แฟนผมเนี่ยนั่งอยู่ที่ขอบถนนนะครับ เป็นขอบปูนนั่นแหละ แล้วก็นั่งมองทะเลในวิวที่เป็น viewpoint ที่สวยงามนะ พอเห็นว่าเธอแบบงอนไม่ยอมตอบอะไรแล้ว ผมก็เลยโอเคเดินถัดห่างจากเธอไปประมาณ สองร้อย เมตร ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวสักพักก่อน ผมก็นั่งถ่ายภาพไปเรื่อยครับ ถ่าย timelapse ไปด้วย จนพระอาทิตย์ค่อยๆตกดินลับขอบฟ้าไปนะฮะ ก็เป็นภาพที่สวยงามเลยทีเดียว หลังจากนั้นผมก็เลยเดินย้อนกลับมาที่เดิมครับ เพื่อดูว่าแฟนของผมยังอยู่ไหม แต่ปรากฏว่าเธอหายไปแล้วครับ และตอนนี้ก็มืดมากจนแทบมองไม่เห็นอะไรแล้ว พวกนักท่องเที่ยวก็ทยอยลงจากเนินแล้วก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะฮะ จนตอนนี้แทบไม่เหลือใครแล้ว ผมก็เดินลงเนินมาครับ กลับไปที่รถเพื่อที่จะได้เช็คว่าเธอเนี่ยกลับมารอที่รถหรือเปล่า แต่ก็พบว่าไม่มีฮะ ผมจึงหยิบไฟฉายในรถออกมาเป็นไฟฉายที่สว่างพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปบนเนินเขาแล้วก็ค้นหาเธอต่อ ผมก็เลยเดินขึ้นอีกทางนะ มันขึ้นได้สองทางทางซ้ายกับทางขวานะครับ ผมเดินขึ้นทางขวาเพื่อหวังว่าแบบเอออาจจะเจอเธอเดินสวนลงมานะครับ แต่ก็ไม่มี นักท่องเที่ยวบนนี้เนี่ยแทบไม่เหลือแล้ว ตรง ตรงจุดชมวิวเนี่ยไม่มีคนเหลืออยู่แล้วนะ มีเพียงความมืดและเสียงทะเล ที่ดังอยู่ไกลๆ ผมเดินส่องไฟมาเรื่อยๆครับ และในที่สุดผมก็เจอแฟนผม นั่งร้องไห้อยู่ บนขอบทางตอนแรกที่ผมเดินผ่านมาแล้วไม่เจอ ผมปิดไฟฉายฮะ และค่อยๆเดินเข้าไป เพราะว่าอยากจะได้บรรยากาศที่โรแมนติกอะเนาะไป คุยกับเธอครับ พอเข้าไป ห่างจากเธอประมาณห้าเมตร ผมก็ได้ยินเสียงเธอร้องไห้สะอึกสะอื้น ก็เลยทักทายเธอไปว่า เคลียร์เคลียร์พี่ขอโทษ ไม่ต้องร้องแล้วนะ พี่มารับแล้วกลับบ้านกันเถอะ กลับโรงแรมกันเถอะอ่ะแต่เธอก็ยังคงสะอื้นต่อแล้วก็ก้มหน้าก้มตาครับ ความมืดเนี่ยทำให้ผมมองเห็นเธอไม่ค่อยชัดเจนนักนะ ผมก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆเธอ เดินเข้าไปยังไม่ทันถึงสามก้าวดีนะ ผมก็ได้ยินเสียงเคลียร์เนี่ยเรียกผม ดังมาจากด้านหลัง พี่เมื่อไหร่จะกลับเนี่ยยุงมันกัด อ้าว ผมหันไปมองครับ หันไปมองเคลียร์ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเนินด้านหลังผม ทางฝั่งร้านอาหารนะนะ ผมขนลุกทันทีเลยฮะ แล้วที่นั่งอยู่เนี่ยคือใคร เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นได้หยุดลงครับ ผมหันหน้ากลับไปมองเธออีกครั้ง เธอนิ่งฮะไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย จุดจุดนี้ผมมั่นใจแล้วว่าเธอไม่ใช่เคลียร์แน่ๆ เพราะว่าสาวที่นั่งหันหลังให้ผมอยู่เนี่ย เธอใส่เสื้อสีฟ้าครับ แต่เคลียร์ใส่เสื้อสีน้ำเงินซึ่งออกจะเข้มกว่านี้หน่อย ผมเริ่มเห็นเธอชัดขึ้นเพราะว่าสายตาผมเริ่มปรับให้ชินกับความมืดได้แล้วนะ เธอกำลังค่อยๆหันหน้ามาหาผมครับ ทันใดนั้นเองผมก็กลับหลังหันและวิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุนั้นนะโดยทันทีด้วยหน้าตาตื่นแล้วไปบอกเคลียร์ว่า ผมอะไปเห็นแบบนี้เห็นเธอนั่งสะอึกสะอื้นอยู่ตรงนั้นแล้วก็กำลังจะไปชวนกลับบ้านแต่เคลียร์ก็ไม่เชื่อผมครับ เคลียร์บอกว่าก็เห็นพี่อยู่ตรงนั้นคนเดียวพี่ไปยืนทำอะไรอยู่คนเดียวตรงนั้น ผมบอกผมพยายามบอกเธออีกครั้งนะว่า เฮ้ยผมเห็นจริงๆผมเห็นจริงๆ แต่เธอก็ไม่เชื่อครับหาว่าแบบเออผมอำอะไรอย่างนี้ เมื่อลงมาสอบถามร้านขายของบริเวณด้านล่างนะฮะน่าจะเป็นพวกร้านขายของฝากจิปาถะทั่วไปร้านชำอ่ะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า บริเวณแถวเนินเนี่ยบริเวณเนี้ยผมเรียกว่าเนินนะ บริเวณเนินเนี่ย เวลาพอมืดแล้วอ่ะไม่มีใครเขาไปอยู่บนนั้นหรอกรู้ไหม เพราะว่า เคยมีนักท่องเที่ยวอ่ะมาผูกคอตายแถวๆนี้ ไม่ไกลจากที่นี่เลย แล้วนักท่องเที่ยวรายอื่นที่มาเที่ยวเนี่ยก็โดนหลอกหลอนกันแล้วหลายครั้ง เรื่องราวในครั้งนี้ครับทำเอาผมไม่กล้าไปนั่งชมวิวทะเลกลางคืนเงียบๆคนเดียวอีกเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหลอนๆ สิ่งเร้นลับ เรื่องผี เรื่องเล่าสยองขวัญ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับค่ำคืนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ